เสียงอ่านหนังสือธรรมะ พระบรมมหารัตนเทวราชโองการ ตำหนักที่สอง ฉู่เจียงหวัง ตำหนักที่สอง ฉู่เจียงหวัง ปกครองสัญชีวมหานรก ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของใต้โคกถ่านหินในมหาสมุทร ขุมนรกนี้มีพื้นที่กว้างยาว 500 โยชน์ 1 โยชน์เทียบเท่า 16 กิโลเมตร และตั้งนรกเล็กขึ้นอีก 16 ขุม ซึ่งมีชื่อดังต่อไปนี้ 1. ชื่ออนุนรกการเมฆทราย 2. ชื่ออนุนรกโคลนตมปัสสาวะอาจม 3. ชื่ออนุนรกห้าฉมวก 4. ชื่ออนุนรกอดอยาก 5. ชื่ออนุนรกหิวกระหาย 6. ชื่ออนุนรกหนองเลือด 7. ชื่ออนุนรกขวานทองแดง 8. ชื่ออนุนรกมหันตะขวานทองแดง 9. ชื่ออนุนรกเสื้อเกาะเหล็ก 10. ชื่ออนุนรกปินเลี่ยง 11. ชื่ออนุนรกไก่เล็ก 12. ชื่ออนุนรกแม่น้ำเทา 13. ชื่ออนุนรกตัดท่อน 14. ชื่ออนุนรกใบมีด 15. ชื่ออนุนรกหมาป่าสุนัขจิ้งจอก 16. ชื่ออนุนรกน้ำแข็ง ชาวโลกที่ทำความผิดดังต่อไปนี้ หลอกลวงเยาวชนชายหญิงไปออกบวช ชายหรือหญิงออกบวชโดยไม่สมัครใจ ผู้อื่นฝากหนังสือภาพวาด คัมภีร์พระสูตรหรือสิ่งของที่มีค่าไว้กับตน ด้วยความโลภเมื่อผู้ฝากมาทวงขอคืน ก็โกหกว่าสิ่งของเหล่านั้นถูกลักขโมยหรือตกหล่นสูญหายไป ทำร้ายหูตามือเท้าผู้อื่น ร้านขายยาหรือนายแพทย์เพื่อหวังผลกำไร ใช้ยาที่ไม่มีคุณภาพ ไม่ระบุแหล่งผลิต ไม่ถูกกับโรคมารักษาคนไข้ ไม่อนุญาตสาวใช้เต็มวัยไถ่ตัว เจรจาเรื่องคู่ครองสมรสเพื่ออำนาจผลประโยชน์ ไม่ว่าฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิง ก่อนเจรจาสำเร็จพยายามปิดบังอายุจริง ซ่อนเร้นโรคร้าย ปกปิดความประพฤติชั่ว เมื่อแต่งงานแล้วทำให้อีกฝ่ายต้องรับทุกข์ตลอดชีวิต บาปกรรมตามข้อหาดังกล่าวนี้ ตรวจตราความคิด ตรวจตาความผิดมากน้อยเท่าไหร่ เวลาทำผิดยาวนานแค่ไหน กรรมที่ก่อขึ้นได้ขยายวงลามปามเปลี่ยนเหตุหรือไม่ จากนั้นบัญชายมทูตผมแดงหน้าตาดุร้ายน่ากลัว ผลักวิญญาณบาปลงไปรับโทษในขุมมหานรกก่อน แล้วจึงตัดสินว่าจะส่งไปรับโทษในขุมอนุนรกไหนบ้าง จนครบกำหนดโทษจึงจับส่งไปยังตำหนักที่3รับโทษทัณฑ์ต่อ ชาวโลกไม่ว่าบุรุษเพศหรือสตรีเพศ หมั่นนำเอาเนื้อหาคำสอนในหนังสือเทวราชโองการ แนะนำให้พลโลกพึงสังวร หรือพิมพ์หนังสือเทวราชโองการออกเผยแผ่ เห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็บริจาคยาช่วยเหลือ เห็นผู้อดอยากก็บริจาคข้าวปลาอาหาร หรือบริจาคทานเงินทองให้ผู้ตกทุกข์ได้ยาก สำนึกบาปที่เคยก่อ ให้ถือคนผู้นั้นบุญบาปเท่ากัน โทษที่เหลือยกเว้น วันใดนำวิญญาณมาถึง ส่งมอบให้ตำหนักที่10จัดการให้ไปเกิดในวิถีมนุษย์ ผู้ที่รักสรรพสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สั่งสอนแนะนำเด็กๆ อย่าทำร้ายชีวิตแมลงต่างๆ เมื่อถึงวันหนึ่งข้ามเดือน3 สาบานว่าจะละเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา เมื่อสิ้นอายุขัยแล้ว ไม่ต้องส่งผ่านนรกขุมต่างๆ จะถูกส่งตรงไปยังตำหนักที่10 จัดให้ไปเกิดในแดนบุญ